นี่ครับ
โบนัสเนี่ย มันคือเงินโบนัส
เอ้ยนี่สวัสดีครับผม นี่ครับโอ้โห เพิ่งชนะมาเมื่อคืนนี้
ครับผม
มาถึงเครื่องกี่โมงน้องพี่
มาลงนี่บ่ายโมงเกือบบ่ายสองครับพี่ยังไม่นอนเลยนะ
โอ้โห
นอนไม่หลับ
เมื่อคืนนี้ต่อยโคตรดีเลย
นะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่ดูเราอยู่แล้วต่อยคู่แรกใช่ไหม
ใช่เติมมันเอาเติม
<laughs> นี่ครับตะวันฉายนะครับตะวันฉายเพิ่งชนะสดๆร้อนๆมาช่วงนี้เป็นซุป
ซุปตา
ครับ
นึกว่าจะมีอะไร
ไม่ <laughs> มีอะไรนี่ครับโอ้ เมื่อคืนนี้คู่ชกเป็นไงบ้างตะวันฉายเขาก็
ก็คือว่าใครบางคนก็บอกว่าคู่ชกอ่อนคู่ชกไม่เก่งอะไร
พี่ว่าไม่อ่อนนะ
ผมบอกให้นะ คนไทยต่อยเขาไม่มีใครชนะเขานะมีแต่บัวขาวที่ชนะเขาพี่บัวขาว
ใช่ แล้วตัวใหญ่กว่าเราด้วยนะเมื่อคืนเนี้ย
ว่า ใหญ่กว่าคือ step เขาดีครับ step ขาเขาคือว่าที่เขาต่อยแล้วเขาสู้ไม่ได้คือผมอะแก้ทางมาแต่แก้ทางทุกวัน
ใช่ครับ
ก่อนจะต่อย14วันเนี่ยผมดูเทปเขาทุกวัน ผมศึกษาผมอ่านเกมผมดูเทปเขาทุกวันศึกษาทุกวันแล้วเวลาต่อยกับผมเขาเลยออกมาเหมือนมวยไม่เป็นเพราะว่าผมรู้ว่าเขาเก่งอะไร
อืม
ผมอยากจะบอกว่าเขาเก่งอะไรเงี้ยผมรู้ว่า footwork เขาดีถ้าผมไปนิ่งถอยอย่างเงี้ยเขาได้ใจ
ใช่ครับอืมเขา
ผมต้องเดิน ขู่เขาแล้วเขาจะกลัวผมพอเขากลัวผมผมต่อยง่าย
อืม
ผมวางแผนไว้หมดแล้วบางคนก็ว่ามวยไม่เป็นไม่เป็นหาอะไร
เรา มันอยู่ที่เราแก้เกมด้วย
โอ้โหแม่งไม่เป็นที่จะต่อยปากแตกจมูกแตกหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย ก็เราโดนเหมือนกันนะ
โดนนี่
ไอที่
เมาหักล้ม
ยกไหนยกแรกอ่ะ
ปุ้งเขานี่เมานี่
<laughs>
แม่งต่อยเต็มนี่เลยมันใหญ่ไง
เรา ตัวโตกว่าเราเยอะ
ใหญ่มากพี่มันคือว่าหักกันเลงกระดอนเลย
อืมแต่ว่าเขาก็เก่งนะ
เก่งครับเก่งครับ
ถือว่าเราก็แบบไฟนี้เราแก้เตรียมตัวดี
เตรียมตัวดีมากเขานิสัยดีด้วยนิสัยดีมากเขาเป็น FC ผมนะ
อืม ใช่อ่ะ
โอ้เป็น FC ผมทั้งเทรนเนอร์เขาอะไรเดินมากอดผมทุกวันแหละเจอตอนเช้ากอดทุกวันไอ้เหี้ยนึกว่าพวกกัน
แต่เรา แต่เราเตะ FC ขนาดนี้ <laughs> ก็ธรรมดามันต้องเจอกัน
แม่ง
แล้วไฟหน้า มาแล้วนะโอกาสเรามาแล้วนะ
มา แล้วจัดไป
ไฟหน้านี่เราชิงแชมป์โลกใช่ไหมครับ
โชว์ ครับผม
โอ้โหโอกาสเรามาแล้ว
มันยังแบบผมไม่รู้ว่าจะได้ชิงแชมป์โลกไหมก็แค่เกริ่นไปแบบให้มันดูมีเรตติ้งอะไรอะไรเงี้ยแต่ใจเราก็อยากเจออะไรเงี้ยให้มันดูแบบ
โอ้โหก็
ความฝันอะความฝัน
เกียรติประวัติความฝันนะความฝันของเราอะ
อะ แชมป์โลกใครยังไม่อยากได้ถูกไหม
โอ้โห ไฟนี้ก็ถือว่าโอเคก็การเตรียมตัวก็ดี ไฟนี้อยากจะบอกอะไร กับลูกพี่เราไหมที่แบบอันนี้แล้วก็คนในค่ายพีเค
พี่สิงห์ คือ เพื่อนๆหรือพี่ๆในค่ายพีเคก็รู้กันอยู่แล้วรู้นิสัยกันอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะไม่ต้องพูดเยอะก็รักกันอยู่แล้ว
ครับ อืม
ครับลูกพี่เราก็รู้กันอยู่ครับ
มองตาก็รู้ลูกพี่อ่ะ
ครับครับรักครับแล้วก็ดูแลทุกอย่างนะ
ครับ ครับผม
ไม่เคยทิ้งขว้างเดี๋ยวจะขอน้องผมอยู่ให้น้องผมอยู่ก่อนนะครับลูกพี่
<laughs> นี่ไง <laughs> เฮ้ยจองไปทหารแล้ว
ผมไม่ได้น้องกินนอนอยู่ผม
เออใช่ครับผม
ไม่ได้คนนี้ขอไว้คนนึงครับ
อ่ะเราฝากอะไรถึงแบบไฟหน้าหน่อยเผื่อสมมตินะถ้ามันเกิดไปได้จริงถ้าเราได้ ชิงแชมป์จริงๆอ่ะ
อ่ะ
ถ้าสมมตินะถ้ามีโอกาสจริงๆนะครับ เรา ดีใจไหม
โคตรดีใจเลยใช่โคตรอยากบวกเลยตื่นเต้น
อืม ถ้ามีโอกาสจริงเราก็จะทำให้เต็มที่นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าโอกาสมาแล้วประมาณ 80% เลยนะ
อืม
นะก็โอเคอะ
ตั้งใจเพราะว่ามุ่งมั่นมาทุกวันทุกวันซ้อมหนักทุกวันทุกวันทุกวันมาก็มันถึงแล้วมันก็ มันหายเหนื่อยไง
ครับโอ้ก็หายเหนื่อยนะ
หายเหนื่อยเพราะว่าซ้อมไปเหนื่อยมันได้รู้ว่าซ้อมไปเหนื่อยเพราะอะไรมันก็ได้มีจุดมุ่งหมาย
อืมว่าเรามีจุดมุ่งหมายด้วย
ใช่มีจุดมุ่งหมายมีไฟในตัวใหม่
คือก็คือความฝันเราด้วยอยากได้แชมป์โลกถ้าได้แชมป์โลกแล้วก็โอ้โห
ใช่ครับ ในครับในไทยเราก็โอเคแล้วพอมีพื้นฐาน
ดังทำชื่อเสียงขึ้นไปอีก ชื่อเสียงชื่อค่ายไปอีกใช่ไหม
ใช่
อืม โอเคครับผมฝาก FC นะครับผม
ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับผมนี่ครับตะวันฉายนะครับผมเมื่อคืนนี้โอ้ย yes sir <laughs>